เออมาทำตามสัญญาทำตามคลิปเนี้ยเออเฮ้ยที่บอกว่าเราบาร์ซ่าแพ้มาดริดจะลบโคเลอร์ เนี่ยขนาดเงื่อนไขยังไม่ครบนะบอกว่าใจต้องครบหมื่นเนี่ยใจยังไม่ครบหมื่นแต่ผมแม่งรักษาสัจจะไง โคเลอร์ลูก love ป่าป๊า ลาก่อนถึงมันจะไม่เกี่ยวกับบาร์ซ่าก็จริง ตัวมึงอ่ะ แต่ว่ามันออกจากไอดีคนที่รักบาร์เซโลนา รอบหน้าเอาใหม่เอลกาติโก้ครั้งหน้าเดี๋ยวหาตัวบาร์ซ่ามาลบถ้าแพ้อ่ะ เออกดใจกดแชร์นะเออเจอกัน ยาน โค เออ เออ ไปซะ ไปดีๆนะลูกพ่อไป เออไป กดให้ดูเลยนะเนี่ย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 กูไม่ได้ตัดต่อนะนี่หนึ่งสอง เออ เออเจอกันใหม่คลิปหน้าเออ